อืมอืม
ดู
น่ะมันก็สิอยู่เฮิง
อ้ำมัมบาบาบัมเบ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 มเดมเดมเดเดเดม
อ่ะเอาเอาสบายดีก่อนหนูสบายดี
เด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 งดิ้งดิ้งเดเดเดงเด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 ง
สบายดีก่อนแม่เดี๋ยวแม่บ่หายได้เออสบายดีเงียบบ้านๆก่อน
สวัสดีสวัสดี
ยิ้มงาม
หัวลังแน่ลูกหัวลังโอ้หัวลังนี่แน่แน่เบิ่ง
เอิดแม่เบิ้งเอิดแม่
พี่น้องผู้ เอ
แม่
อแน่เบิ่งลูกแน่เบิ่งพี่น้องพี่
แน่เบิ้งกล้องนี่แน่เบิ้ง
แม่
แน่เบิ่งกล้องพี่
กล้อง แน่เบิ้งกล้อง
กินข้าวปุ้น
ขอบคุณติดปากติดตาพี่น้องนี่ก็เอ้ยหน่อยเนาะมาเด็ดน้ำ
กำลังอินกับการกินข้าวปุ้น สวัสดีเด้อพี่น้องมาเด่นน้ำนองๆมาเด่นน้ำดูกน้ำดานมื้อนี้
สาวหน่อย หน่อยสาวลาวบ่
หน่อยหน่อย สาวหน่อยทีมงานอินดี้เอ็กเก่า
อืมสาวหน่อยทีมงาน
ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
ฝากไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปเบิ่งคลิปแน่เด้อพี่น้องเด้อเอื้อยแล้วมาเด่นเนาะ
เออขอให้พี่น้องสบายดีเด้ อ กินอันนี้ กินกับปุ่น
บ่อย
เอา
มื้อนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิไปปักเซกับแม่น้องน้ำคิงเนาะไปตอนเที่ยงๆเลยเลยนี่ ฮ้อนหอนพี่น้องคิดหงออยู่
เดี๋ยวนี้ได้เพิ่นให้ข่อยไก่เพิ่นใด
บ่อยากไปหัด
เมื่อกี้เพิ่นบ่ได้ข่อยไก่เพิ่น
ไปเลยซะ นี่เป็นตุ่มอีกเลยพี่น้อง เป็นคือเก่าอีกเลยเนาะ
ไปกินบ่หาย
โอ้ยสิน้ำมันจังบ่
เป็นตุ่มเปื่อยตอนขอด
บาย
ตะกี้บ่ให้บายแต่พวกข่อยบายบางหันยามข่อยมาเฮ็ดบุญนั่นเด้
แบบไข่ๆคือตอนขอดสายป่านตอนนั้นฮะ
อืม
อันนี้
มันบ่เคยนะ
เอาเนี่ยติดแผลติดไว้เอาแต่มันเดือบที่เศร้าได้แหละ ในกาเรื่องเจ็บขากับห่มเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้
แค่ไหนวะเนาะ
เออ ก็ซ้ำเก้าหัดกะกะไข้กว่าเก่าน้อยหนึ่ง
แต่แต่มันผิดนี่บ่ว่า
อืมแดงห่มอีก
น้อยหนึ่งน้องมาแรกที่ห่มอีกค่าพี่ตั้งแต่มือนั้นเลยพี่น้องมี
ไปผิดไปถูก
เอฟซี ก็บอกว่าให้ให้ห่มเนาะพี่น้องเนาะ ห่มมัน หยานขยานมันซ้ำเลยพี่น้อง สงสัยมันซ้ำในเห็นแหละซ้ำหัดมันหนูอยู่น้อยหนึ่งหนูมองอันนี้มัน มันซ้ำในแล้วมั้งซ้ำเส้นซ้ำเอ็น สายป่านก็กินข้าวปุ้น
แต่ว่าบ่ซื้อมาสองโลเลยเด้
แต่งตัวงามแถวบาผู้มากมากเลยพี่น้องกินเส้นนะ สายป่านมาก โอ้
<laughs> จะมางอยแห้งงอยดี
อุ้ย อุ้ย อีนั่งคือหน่อยแนวนั่งอันนี้อะตกเตตุงอะดงละดดดงอะดงละดดดงดึงดึงเลยเลยดึง
บ้า
สิไปซื้อ ของ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องสิได้อีหยังแหน่ สิไปกับแม่น้ำคิงพาแม่น้ำคิงไปย่างตลาด ไปซื้อของแหละจักสิไปซื้อได้อีหยังแหน่ ไปหอนๆเลย ทางนั้นก็ แกงหน่อไม้ ปะบ๊ายบายดุ
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะ
แม่ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายแม่นะ
บ๊ายบายนะนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ๋อจุ๊บบ่ได้บ๊ายบายแนวนะจุ๊บบ่ได้แหนแหนแต่นะ
ข้ากินกับปุ้น
บ๊ายบาย
กล้ากินเฮ้ย
บ๊ายบายดุบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ในลูก โอ้
มันมาจากภาษา น่ะบ๊ายบายก่อนเออ
บ๊ายบาย
จูบด้าน้ำติ
อยู่ด้านแน่ดุ
จูบด้าน้ำติ เจ้าสิเกลือกเองเจ้านี่กระปุ่นนี่มันสิติดโกนเจ้าหัน
ไปพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ปลักเซ นี่พี่น้อง มาฮอดปากเซแล้วเนาะ เฮามาเลือก ทองคำ <laughs> มาหารทองพี่น้อง เงินหลาย
อ้าว คุณจะมาแบบสับขา
นี่พี่น้องมาซื้อทอง งามบ่ บ่แม่นทองแท้เนาะพี่น้อง มันเป็นของเก๋นี่แหละ
หาแนวปรับใส่ตัวก่อนพี่น้องเอ้ยความสวยความงาม
มาซื้อเครื่องประดับ สบายดีก็
มันก็อันนั้นสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่ได้แพงดอกเนาะ
เอ้
เส้นละ
ประมาณสามร้อย
บ่ฮอด บ่
สามร้อยกว่าและแสนหนึ่ง
แม่นบ่
ประมาณนั้นแหละพี่น้อง บ่หลอกบ่ลำเนาะ
สี่สิบเก้าพัน สี่สิบเก้าพัน
สี่สิบเก้าพัน
อื้อ
เซนหนึ่งอะบ่
เอ๊ะ
แม่น
หลายปานใด
เออก็ถูกแท้
ตัวใดงาม
มันเป็น
อีนงตุงนั่นเป็นเพราะว่าตัวนี้ที่งามกว่าเนาะ
อยู่ในเซลโบ
เพชรเนาะพี่น้อง
มันยาวหลายตัว
บ่งามเนาะ
ตัวนี้
เอาตัวนั้นเลย
เอามาหาเลือกซื้อ
พอได้สองอย่างนี่ได้เจ้าได้จักอย่าง
นี่ค่อยได้อันนี้ กับนี่แหละกำลังสิ เลือกซื้อนี่แหละพี่น้อง หาเบิ่งเนาะว่าสิออกมาเป็น แนวใด สิลองซื้อใส่แหน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่อิหยังจักเทื่อ
มันบ่ได้ แพงปานใดเด้อพี่น้องเนาะ
อืม
เส้นละ เท่าใดเงินบาท
ถ้าเป็นเศษหั้นนี่
เหลืองตา
เทิงบ่ฮู้เทิงอันนี้
ร้อยกว่าบาท <laughs> เส้นละร้อยกว่าบาท
แสนหนึ่ง เออพอซื้อใส่อยู่ดอก
ใส่ประดับคอซื่อๆเพราะมันงามเนาะพี่น้อง
นี่พี่น้องอุ๊ยยอ
เอ้าไผเฮ็ด ไม่ได้ทำอะไร
ข้อยซื้อแล้วเด้นี่
ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเด้อ
เอาใส่แล้วเด้อหนึ่งเด้อ บ่ทันได้จ่ายเงิน ตัวนี้สี่สิบเก้าเนาะ สี่สิบเก้าพัน
เดี๋ยวท่านกีมันมีทางให้
หมูโห
ราคา
ข้อยก็ได้ต่างหู
ได้แล้วบ่เอาแล้วบ่สรุปเอาแล้วบ่นี่
นี่ เอาแล้ว
<laughs> ซอยก็เอาแล้วบ่คะ
เอาแล้ว บ่ได้ยาก
<laughs> เออข้อยสิเลือกสอย
มันบ่แพงปานใดกว่าสิอันนี้
หาแม่ที่ถูกใจก่อนติ
อยากซื้อให้อีหล่าใส่เดะแต่ว่าบ่ได้มักได้ใส่สร้อยใส่แสน้องน้ำขิงอะ
บ่
เห็นบ่ใส่นี่ปลดออกโลดปลดออกโลด
ใส่บ้านค่ะอันนี้ค่าแบ ย้านเอาไปใส่แบแล้วย้านมันขาด <laughs> แล้วว่าจะมีหูอยู่ <laughs> เกิดมา
บ่ได้เว้ยแต่กี้ข้อยยังว่าข้อยบ่ได้เจาะหูได้เออ
บ่ อิหยัง
หาก็มาเจาะเพราะว่าเป็นคนที่มักใส่ต่างหูล่ะ
บ่ โอ้ได้แล้วพี่น้องเอ
ผู้หลานสอย
้ ยงาม
ฮะระยะ
เนาะพี่น้องงามบ่ งามบ่ อ่านั่งกะสิอันนี้เนาะติดไว้ นี่ต่างหูพี่น้อง เครื่องประลับเนาะ ถาเบิ่งเนาะพี่น้องสิได้หยังแหน่ได้แบรนด์นำอีก
เจ้าเบิด
อืม ป้าได้ปลามาวะฮะโอ้คือยิ้มมาเถอะว่า อ่าสบายดีเด้อลูก
จะว่าอะไรให้บ่ลูก สบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ยอ่ะสบายดีสบายดีแม่พี่
สบายดีก่อน สบายดีสวัสดีค่
เปลี่ยนสูตรได้
น้อง
ะ
อาบน้ำใหม่แล้วบ่ฮะ
อ่ะ
สบายดีน้องอด
น้องอ้นสบายดีสวัสดีครับ
อาบจะได้เลย
สวัสดีคร
น้องอดหาสบายัดีงามงาม
บ สวัสดีครับ
สบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ย
สวัสดีแม่ป้าพ่อลุงคร
อ่า
โอ้ยัจะมาแต่ไสลูก
บ
ประมาณ
จะมาแต่น้องแหง
ฮะ
ป้า
หาแม่อู้ใหญ่บ่ลูก
ป้า
จะบ่ได้ให้บ่ลูก
ป้า ป้าลุ
โอ้
ง
ย จะบ่ได้ให้บ่ลูก
แสบชื่อ
จะไปกับพ่อใหญ่บ่
นะ
โอ
เอ้อ
จะไปหาแม่อู้ใหญ่บ่
โดย
บ่ลูก
ว่าเบิ่งโดย
โดยในติลูก จะม่วนบ่ลูกบ่
มวน
จะม่วนบ่โอ้ย
เฮ็ดอีหยังกู
เอ้ยน้องโอ๊ตก็ได้
พี่น้องมาแต่ปักเสร็จแล้วเนาะ บ่ได้ซื้ออิหยังมาฝากลูกซ้ำนะ ซื้ออิหยังมาวะ โอ้ซื้ออันนี้ อันนี้ โอ้นี่ ซื้ออันนี้มาฝากลูกสาว ใครบ้างไหม นี่
โอ
เออ้
บ่เคาะหัวน้องลูกบ่เคาะหัวน้อง
อ่าอย่าเคาะเนาะ
อย่าตีกันตีดุ อันนี้แทนแทนแทน
จะสิทู
แนว
แปรง
เป็นอยู่บ่ลูก
ฝาก
สีฟัน
แบงสี เขียวว้า
เอออันนี้
แล้วก็ครีมอาบน้ำเนาะพี่น้องของสายป่านเบิด
โคโดโมะ
เอาโคโดโมะเอาเห็นยังโคโดโมะมันแผล
บ่
อือ
โอ้ยมันใส่ตัวนั้นเด้มันก็ยังใส่ได้
ได้สม
ตัวนั้นกับแป้งหูมันแผลค่ะ
แป้งมันก็อันเดียวกันอืมโคโดโมะ
เนาะแม่น มัน
เออ
มันอยากยี่ห้อเดียวกันได้
อืม มันยี่ห้อเดียวกันมันแผลโคโนโมะ
เออเช็ดจะได้แบบนี้
แป้งโคโดโมะ
มันเปลี่ยนบ่ได้ละ ใส่ไปก่อนนั่นแหละ
อืม มันอยากเป็นตุ่ม
นี่พี่น้อง ให้ใช้ป่านแปรงฟันยิงแก้วบ้างลูก
อืม อี
เออยิงแห้งๆยิงแก้วกว้างๆยิงแก้วกว้างๆ
ยิ้มแก้ว
ยิง
ยิ้มยิ้ม
ยิง
ยิง
อียิ้มเลยยิ้มยิ้มยิ้ม
เอ อ น้องอ้นเด้น้องอ้นแปรงฟันเหรอบ่แกบ้างไหม
น้องว่ามาไทยแล้วเป็กซะ
โอ้ยตาย
อู้อู้
น้องอ้นแห้งมีแขวร้ายกว่าสายป่านซ้ำ
เอ้
โอ้
ยน้องอ้นเอ้
คุณ
ยอย่ากัดลูก
แขวร้ายกว่าสายป่านนะคะ ร้ายกว่าซองเหลมสามเหลม
แกแนวใด ข้อยแกบ่เป็น อันโอ้ดูดิ
ขำนะเนาะพี่น้องมากอะ
โอ้
เออ
โอ้
เอาให้แป้งมาค่ะแป้งมาค่ะ
เอาเอาแปรงแหน่ลูกเอาไป
ใช้ใช้ใช้เอาเพิ่งเอาเพิ่ง
ถู ถู ถู
เอา
จับ
แขว
เพิ่งเอาเพิ่ง
มันไว้
เอ้ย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 หัวใช้ปานให้แปลงเลย ให้แปลงเว้ย เก่ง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 
เออ
ใช้ปานเก่
อะไร
ง
แปรงเป็นอยู่อะเดได้แปรงฟันใหม่
ใช้ปานเก่ง
มามามาแม่
ก็บ่หายได้ละบ่ได้หายได้ละ
บ่เล่นละ เออให้ใช้ฟันเฮียนแปรงฟันตั้งแต่น้อยๆเนาะพี่น้อง
นั่นเฮ้ยอ่ะเด้อเออ
จังสีสะอาด
นั่น
เพราะว่าสาย
คอยว่านะ
เก่งเก่ง
ป่านมีแขวและเริ่มปากมิ้นนะ ปากเริ่มมิ้น ทู
เอ๊ะสิได้
เจ้าอย่าทิ่มลง
แขวบ่ได้
อาถูแขวเอ
ตีลูก
ถู
อถู
เอ อเก่งหลาย
น้องโอนเจ้าอย่าทิ่มลงตีน้องโอน
เก่งหลาย น้องโอนเนาะพ่อซื้อมาแปลงเด้อเด้อแขวลายเหล่มเด้อเด้อ
เนาะ โอ้ยพอซื้อมาให้น้องโอนน้ำละเด้อบัดนี้เด้อ
อืม เอ้ย
<laughs> ว่าจะเห็นกล่องง้อยิ้มเก่ง
พูดน้องโอนเน้นแขวลายพูดพูด
อาถูไว้อา
อ่ะใช่ไหมใช่ไหม
นั
กินอย่างเดียวน้อง่โอนสิกิน
น
มันสิกินนั่นติ
อย่างเดียว
แต่ว่าเอาแปรงฟันใส่ยาสีฟันนิดหนึ่งจะว่ากินมาจากน้องโอนฮะ
เนาะ
ยาสีฟันอันนี้มันกินได้ของเด็กน้อยฮะ
โอ้แม่นเลยเนาะ
เออก็ถ้าเขาเฮ็ดมากกับเด็กน้อยก็เบื่อได้อเฮ้ย
เขาเฮ็ดมาให้เด็กน้อย
กินเลยห้องเด็กหน่อยนี่แป้งแน่
อืม ของเด็กน้อยแปรงสีฟันกินได้ยาสีฟันนะ
บวนออกแน่กินเลย
อืม
ว่าเด็กหน่อยจังสี่อยู่แล้ว
อืม
บ่
อืม
ไปเทศแบบเบื่อกลืนบ่ได้ให้เด็กน้อยมันก็กลืนแต่ว่า
เออ กินได้
กลืนได้ฮะสำหรับยาสีฟันสำหรับเด็กฟันน้ำนมฟันเด็กเกิด
ให้ทุยออกแน่กืนแน่แล้วเด็กหน่อย
อืม อืมสอน เราต้องสอนหั่นแหละ
ฮัดแป้ง
สอนให้แปรงฟัน จังสิเคยปากจังสิบ่มิ้นแขวจังสิบ่เน่า จังบ่เป็นแขวแมง
โอ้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 ดึงผมกันลูกดึงผมกันอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่มาบ๊ายบายแน่
มีของฝาก <laughs> ไม่อันน่ะแปรงฟันอันหนึ่ง
ขาใหญ่ๆเหยียบกันเฮ้ย
เพราะว่าไปเบียกเนาะพี่น้องไปเบียกกับแม่น้องน้ำคิง พาแม่น้องน้ำคิงไปเบียกน้อยหนึ่งหรอกก็เลย ซื้อของมาฝากใส่ปานเลยแต่ก็ซื้อของให้เจ้าของนำพี่น้อง
อันเจ้าเก็บศาสตร์แม่ละลูก
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบา
นี่ซื้อแหวน
เก็บแก้วเก็บศาสตร์
ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
ขอขอบใจได้ๆเด้ อ ใจได้ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อาจสิบ่ม่วนบ่มึนดอกพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อฝากกดไลค์บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นค่านมให้สายป่านแน่เด้อพ่อแม่ป้าลุง
อ่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ
อ่าบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องอ้น
อืม